มดข่าวพาเพลิน สวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน แจ้งผู้โดยสารรถตู้หลังพบคนติดโควิด สิบเก้า ในรถครับ วันที่ หก มกราคม หกห้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ศูนย์ปฏิบัติการควบคุมอำเภอเถิน สสอเถิน และโรงพยาบาลเถิน ประกาศเรื่องเฝ้าระวังสังเกตอาการตนเอง สิบสี่ วัน เนื่องจากเสี่ยงต่อการติดโควิด สิบเก้า จากการอยู่ในพื้นที่เสี่ยงสูงครับ พร้อมระบุว่าผู้โดยสารที่เดินทางโดยรถตู้ลำปางเถิน คันสีฟ้าเที่ยวที่ออกจากสถานีขนส่งเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสิบนาที วันที่ สี่ มกราคม หกห้า ขอให้แจ้งเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลใกล้บ้าน สังเกตอาการตนเอง สิบสี่ วันครับ เนื่องจากมีผู้โดยสารในรถติดโควิด สิบเก้า หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ปฏิบัติการควบคุมอำเภอเถิน ในเวลาราชการ โดยล่าสุดทีมงานสอบสวนโรงพยาบาลเถิน และสสอเถิน ได้ติดตามพบตัวตอนนี้ เจ็ด ราย และนัดหมายรับการตรวจ เอ ที เค แล้วครับ สำหรับสถานการณ์การแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า ในอำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง คลัสเตอร์รถตู้ร่วมงานที่จังหวัดแพร่ พบผู้ติดเป็นหญิงรายแรกเมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม หกสี่ ติดกระจายไป สี่ ตำบล และโรงเรียนอนุบาลแจ้ห่ม เนื่องจากผู้ปกครองนักเรียนติดแพร่กระจายไปยังลูกสาว ซึ่งเป็นนักเรียนหญิงอายุ เจ็ด ขวบ หนึ่งราย เรียนอยู่โรงเรียนอนุบาลแจ้ห่มชั้นป หนึ่ง ครับ นายเสงี่ยมหมายมั่น ผอ.โรงเรียนอนุบาลแจ้ห่มเปิดเผยว่า หลังตรวจพบนักเรียนติดโควิด สิบเก้า ทางโรงเรียน สสอ.แจ้ห่ม และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งตรวจคัดกรองกลุ่มเสี่ยงสูง นักเรียนครูจำนวน หกสิบ รายครับ เจ้าหน้าที่จึงต้องรีบคัดกรองตรวจหา อาร์ ที พี ซี อาร์ พบนักเรียนชั้นป หนึ่ง ติดเพิ่มอีก ห้า ราย และนักเรียนชั้นอนุบาล สาม จำนวน หนึ่ง ราย รวม หก รายครับ และในวันที่ เจ็ด มกราคม หกห้า จะมีการตรวจคัดกรองกลุ่มเสี่ยงสูงรอบที่ สอง จำนวน หกสิบ ราย โดยทางโรงพยาบาลแจ้ห่ม และโรงพยาบาลสตบ้านม่วง จะออกให้บริการตรวจ เอ ที เค เชิงรุกแก่กลุ่มเป้าหมาย ผู้ที่มีญาติหรือตนเองมาจากต่างจังหวัด กลุ่มแม่ค้าตลาดสด ตลาดนัด ร้านอาหาร ร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านกาแฟและเครื่องดื่ม ร้านชำในหมู่บ้าน ประชาชนทั่วไปตามความเหมาะสมครับ และสนใจอยากตรวจอื่นๆ ณ สถานที่ตรวจ โรงเรียนอนุบาลแจ้ห่ม ให้นำบัตรประจำตัวประชาชนมาด้วย และตรวจซ้ำกลุ่มเสี่ยงต่ำ นักเรียนในชั้นอนุบาลในวันที่ สิบเอ็ด มกราคม หกห้า นี้อีกจำนวนหนึ่งครับ เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า ทางโรงเรียนได้ประกาศปิดโรงเรียน เจ็ด วัน ตั้งแต่วันที่ สี่ ถึง เก้า มกราคม หกห้า แต่เนื่องจากผู้ที่กักตัวบุคลากรครูต้องครบ สิบสี่ วัน จึงได้มีการประกาศปิดโรงเรียนจากวันที่ สิบ ถึง สิบหก มกราคม หกห้า อีกครั้ง อย่างไรก็ตาม แจ้งผู้โดยสารรถตู้ลำปางสังเกตอาการตัวเองหลังพบคนติดโควิด สิบเก้า ในรถครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ